อันนี้ GTR อันนี้อะไร
อ๋อดีอ่ะแปด
ฟิลซื้อไหมฟิล
ไม่เอาอะไรอ่ะยังไม่ใช่ตอนนี้
ถือได้
เฮ้ย
ถูกแล้วจับกระทามาฟาดแล้วครับ ยักษ์ผู้ฆ่าแจก
คืออะไรวะยักษ์
ดูนะครับ
ไว้ จอ
เล่นไปเด็กแล้วการโตแล้ว
อย่าเลย
ไม่มีโตต้ารีโวเลย
ไปทำ
อย่าเลย อย่าเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อย เหนื่อย
โอ้ย
มีสีฟ้าปะไม่มี
นี่
ฟิล
แฟนแฮมทอยไม่รีวิวกันดั้มเหรอ
ช่วยฮะไม่ได้รีวิวกันดั้มแล้วตอนนี้ดูรถอยู่ดูรถอยู่ไอฟิลชอบ รถยี่ห้ออะไรไม่รู้ XEV
แค่ XEV อะไรก็ได้ที่ XEV มันก็ชอบ
ไอฟิลเห็น XEV มันก็แทบแตกแล้ว นี่ดู
ทำเหี้ยอะไร
อะไร ไอ้ห่าอะไรเนี่ย
ตีบอส
ดาวเขาหักเลย
เมื่อเธอบอกชอบไทยกระต่าย
ไว้ก่อนเลย
ไทยกระต่ายคือเหี้ยแล้วไทยกระต่าย
ไม่รู้ว่าไทยน่ารัก
เงียบนะ
โอ้โหเพื่อนพูดจาไม่ไพเราะนะดูหน้าเราเป็นคนดี
ไม่จริง
เอาเลยปะ ไม่เอาใส่น้ำเขาปลาใส่กัน เอาเปล่าอายุ18แล้ว เกาไข่
เอาอันนี้ตัดอันเนี้ยมันจะหายไปไหม โอคารุนไง
ไปขาย
นี่ฟิลเฟติสไอฟิลอ่ะ
ไปติดอะไร เท้า
ฟิลชอบ เฟติสไอฟิลไอฟิลเฟติส
เฮ้ยเนี่ยกูจะซื้อ
รู้บอลปะ
โอ้โหอย่างนิ่มเลยเพื่อนนิ่ม
ยังไม่ได้สูง
ซื้อที่พี่เต๋เล่นกันไหม
มาหากูก็มีอยู่สองอัน
ต้องมีความแม่นยำ ไม่เดี๋ยวเราจะสร้างกีฬาใหม่ขึ้นมาเว้ย เตะลูกปิงปอง
ยาว
โอ้ยกีฬาที่อะไรวะ
นี่ดิ
เนี่ยเราจะต่ออันนี้ไปถึง บางแสน
แล้วพวกเราก็นั่งเข้าไปอยู่กันแล้วก็ขับไป
ใช่
ใช่เราจะ
จินตนาการล้ำเลิศจริง
ลงทุนแค่1,000
ไม่เดี๋ยวกูจะเนี่ยซื้อเนี่ยยึดโลก
กูจะขายผลไม้เหมือนเดิม
อะไรวะไอ้เหี้ย
ทำไมอยู่ข้างนอกเอ๊ะมันให้กู
ดูกูจะ
เอ้ยเนี่ยช้าเนี่ยมันเดินไปเองนะเนี่ย
อะไรวะ น่าเบื่อ
มาเลย เบา อธิษฐานว่าเรามาอยู่ในซอกตรงภู
ไปเลยคนเขาเดินกันไหมล่ะ
คนมากนะ
ขอโทษครับ
จะเป่าแล้ว
กู secret เลยเนี่ยที่กูซื้อ
เป่า
เป่าไม่ดับเรียบร้อยพรมึงหายแล้ว
อันนี้ด้วยอันนี้
ของขวัญกูซื้อให้
Mystery Box Mystery
Box
กล้องใหญ่อย่าขวางกล้องใหญ่อย่าขวาง
โชว์กล้อง
บังหมดบังหมด
อะไรให้
กล้องกล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
นี่กูซื้ออะไรให้กูซื้ออะไรให้ไม่อะไร โชว์กล้อง
หนึ่งแถมหนึ่งเลย
ของกล่องเลยเหรอโอ้ยนั่นไป
เห็นไหมมันได้สาระนี่ของใช้ที่ได้
กูใช้หมดไหมเนี่ย
ดีใจไหมเพื่อน
ดีใจมากถ่ายรูปเค้กถ่ายรูป
หาคนใช้สักคนหนึ่ง
ถ่ายรูปพวกเค้กแล้วยืนถือของรางวัลด้วย
ให้มันถือกล้อง
แล้วสรุปเราจะเอาเค้กปาดหน้า
เดี๋ยว ยิ้มแบบดีใจสตรอเบอรี่ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียน่าดีใจสุดๆอ่ะ
ตอนแรกเขาจะเอาชาไทยให้ด้วย
3 2 1
มาไม่ทันตอนแรก
มาไม่ทัน
รีบ
คือผมไม่ได้ยินเลยว่าเขาพูดอะไรผมได้ยินแค่ว่าออกไปข้างนอก
เดินออกมาเป่าแล้ว
ออกมาเป่าแล้วไม่ทราบอะไรเลยผมนึกว่ามีตัว secret ลับรออยู่ข้างนอก
นั่นเนี่ยมีอยู่ตัวนึง ไม่พูดเดี๋ยว